สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส้ม สมศรีสะใภ้ยูเคนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมบรรยากาศหลังบ้านนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ บรรยากาศหลังบ้านแม่ส้มศรีเองค่ะ เช้านี้มาพร้อมกับสายฝนค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ แม่ส้มก็กำลังเตรียมตัวไปทำงานนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมทำการงานอันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะคะ บุญรักษาทุกๆท่านเช่นกันค่ะ อย่าท้อนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ สู้กันต่อไปค่ะ ชีวิตไม่มีสิ้นหวังนะคะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ วิ่งสู้ฟัดกันต่อไปค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ วันนี้มากับสายฝนปล่อยๆนะคะ บรรยากาศหลังบ้านแม่ส้มเองค่ะ เห็นต้นไม้ไหมคะ ต้นนั้นต้นคริสต์มาสค่ะ สูงใหญ่เชียวค่ะ แต่ไม่ได้อยู่ในบริเวณรั้วบ้านแม่ส้มนะคะ อยู่ข้างบ้านค่ะ ข้างบ้านเพื่อนบ้านค่ะ อีกต้นหนึ่งก็จะเหมือนต้นไม้ยืนต้นตาย แต่ไม่ใช่นะคะ คือฤดูนี้เป็นฤดูหนาว ใบไม้ก็จะร่วงหล่นนะคะ ท่านผู้ชมคะ เห็นนกไหมคะ นกบินไปบินมา นี่ก็จะเป็นอาคารบ้านเรือนที่อยู่อังกฤษนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ หน้าต่างสีขาวๆสลับกับอาคารสีเทาๆใช่ไหมคะ สวยเชียวค่ะ สวยไหมคะท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมว่าสวยเหมือนที่แม่ส้มว่าไหมคะ วันนี้อากาศก็จะเป็นอึมครึมนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ ไม่มีแสงแดดเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ว้าว นกกำลังบินผ่านไปแล้วค่ะ เป็นภาพที่สวยมากเชียวค่ะ ขอให้เป็นวันดีๆของทุกๆท่านเช่นกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดแม่ส้มต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ